วิธีทำความสะอาดเด้อค่ะ ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ โอ้ย ลมพัด ถุง ยัดเข้าไปเลย เทเข้าไปเลยจ้า นี่ เทใส่ถุง แล้วก็มีแปรง ที่จริงเขาเจ้าแถมแปรงมานำ แต่ว่าออยเฮ็ดเสีย บ่รู้มันไปทางใดแหม ออยก็เลยเอาแปรงอันนี้มาใส่แทนนี่เด้อค่ะเด้อ นี่ เอาแปรงปัดออกนำฮู
ปัดออกเลย
เออ ปัดออกเลย นี่นะคะ บ่ยากเลย วิธีทำความสะอาดเด้อค่ะเด้อ
บ่ยากเลย
เออ บ่ยาก ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ โอ้ย ยุง นี่เด้อ แล้วเฮาก็ทำความสะอาดหมดแล้วแม่นบ่ เอา ชาลอต เอา ทำความสะอาด ชาลอต นั่น เอา พอเฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่ เฮาก็งับใส่ตรงนี้ มันสิมีฮู เห็นบ่ ไอ้ตัวนี้ มันสิมีฮูอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นบ่ เฮาก็เสียบเข้าไป แล้วเฮาก็หมุน เสียบเข้าฮู แล้วเฮาก็หมุน มันก็สิล็อก แล้วเฮาก็เอาไปเสียบ USB
มันก็สิล็อก
คือเก่า แม่น มันก็สิล็อก เอา ชาลอตทำความสะอาดอันนี้เด้ อันนี้บักหลายหนึ่ง ยัดเข้าไปเลย
บักหลาย
เอา ชาลอตปัดเลย เอา ชาลอตปัดออกเลย เออ นี่ ชาลอตปัดออกนี่ โอ้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่มีไอ้แปรงทำความสะอาดห้องอีก บ่มีการกระจายของฝุ่น เดี๋ยวสิเอามาแนะนำเพื่อนๆอีก แนะนำทีละอย่างเด้อ ตอนนี้คือออยมีของดีเยอะมากที่สิแนะนำให้เพื่อนๆเบิ่ง เอา เดี๋ยวให้ชาลอตทำความสะอาดไปเนาะ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็กดลิงก์สั่งโลดเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายเด้อค่ะ ชาลอตทำความสะอาด